สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันแล้วก็ปุย JP อีกแล้วนะคะ วันนี้นี่ค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีอะไรจะบอกนะคะ หลังจากที่ได้สังเกตมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ เราเข้าไปดูรายได้เรา ที่ช่องเราที่ วาย ที ของเรานะคะ วันนี้ขึ้นมาเป็นสมมติว่า สิบจุดเจ็ดศูนย์ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เรามาดูอีกรอบอ่ะเหลือ เจ็ดจุดสามศูนย์ นะคะ เราก็มาดูวันต่อไปอีก ก็ลดลงอีก นั่นแหละค่ะเพื่อนๆ การที่ใครๆได้ถามว่าเงินเราหายไปไหน ไม่ได้หายไปไหนหรอกค่ะ คือเขาดึงคืนผู้ที่ลงโฆษณาให้เรานะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นการดูในคลิปแต่ละคลิปที่ไม่ถูกต้อง นั่นแหละค่ะ ทำไมเงินถึงหายไปไม่ต้องสงสัยเลยค่ะ เพราะเอ่อเราไปสังเกตง่ายๆเลยค่ะ เอ่อ เปิดหน้า วาย ที ดูแล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อน เอ่อ ดูข้อมูลวิเคราะห์ เราก็แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ว่าเท่าไหร่ แล้วก็เราก็วันต่อๆมาเราก็ไปดูได้ค่ะ ในบางทีในแต่ละคลิปจดไว้ได้เลยค่ะ คลิปนี้คุณได้เท่าไหร่ แล้วก็เลื่อนเลื่อนลงมานั่นแหละค่ะ คุณก็จะรู้ได้ว่าทำไมเงินถึงหายไปนะคะ แล้วก็บางคนก็บอกว่ามันไปอยู่ใน AdSense เอ่อ อันนี้ปุยก็ดูมาแล้วค่ะ ไม่ค่ะ ก็คือหายไปก็คือหายไป คือเขาดึงกลับไปนั่นเองนะคะ ไม่ต้อง เอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ไม่ต้องมาซีเรียสว่าเงินเราหายไปไปไหนนะคะ ก็นี่แหละค่ะที่ปุยบอกว่าก็คือเขาดึงกลับไปนั่นเองนะคะ วันนี้ก็เอาข้อสังเกตมาให้เพื่อนๆได้ชมได้รู้กันนะคะว่าการที่ดูไม่ถูกต้องไม่ใช่ที่ว่าปัจจุบันหรือเขาถ้าเขาตรวจสอบในเอ่อเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ย้อนหลังไปก็อาจจะมีการดึงกลับนะคะ นั่นแหละ หรือบางคนที่แบบเอ่ออาจจะมี เอออาจจะเออดีดีดีมาตลอดแล้วก็มา เจออ่าดึงกลับไปมากเลยก็อาจจะเป็นที่ว่าเขาตรวจเขาตรวจสอบเจอนั่นเองนะคะ วันนี้ ปุยก็ เอาเคล็ดลับในการ สังเกตการดูว่าเอ่อ เงินของ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนั่นในแต่ละคลิปหายไปไหนนะคะหรือหน้า วาย ที หายไปไหนนะคะ ก็ เอามาบอกเล่าไปสังเกตดูนะคะก็สังเกตไว้ก็ไม่เสียหลายค่ะมันก็อาจจะเสียใจนิดหน่อยแต่ว่าก็ต้องยอมรับนะคะ ดังเช่นปุยตอนนี้ค่ะยอมรับค่ะไม่ว่า เขาก็จะดึงไปเรื่อยๆค่ะเห็นอยู่ค่ะเพราะว่า ลดลงเรื่อยๆนะคะก็ไปดูในแต่ละคลิปที่เคยได้ก็ลดลงค่ะจน บางทีไม่เหลือเลยนะคะ ค่ะเอาอันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดฝากไว้ให้ ไป ตรวจสอบหรือฝากไว้ให้ไป สังเกตดูนะคะถ้า ใครยังสงสัยอยู่ก็ลอง ทำตามวิธีที่ปุยบอกนะคะก็จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ปุยก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะเดี๋ยวปุยมีอะไรใหม่ๆก็จะมา ช่วยบอกนะคะแล้วก็มา แนะนำเท่าที่ปุยรู้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบาย